ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะทำการเอาเมล็ดมันไปเพาะนะคะ เมล็ดบวบนะคะ วันนี้เอามา2ลูกนะคะ ก็ กะจะปลูกหมดนี่เลยนะคะ นี่เยอะมากเลย นี่ ยังไม่หมด สวยดีนะคะ ค่ะยังเหลืออยู่ค่ะ จะเป็นรูอยู่อย่างนี้นะคะ สอง สาม สามรูแล้วเมล็ดมันจะอยู่ในนี้ค่ะ พอเราเคาะออกอย่างนี้มันก็จะออกมาตามนี้ค่ะ กระเด็นกระดอน คือที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือรีบเร่งนะคะ เพราะว่ากลัวฝนมันจะตกนะคะ ต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ พอทำนี่เสร็จแล้วก็จะลงไปดูวัวควายนะคะ เพราะว่าผูกเขาไว้อยู่ฟากนู้นนะคะ ไกลเลยนะคะ ต้องรีบพาเขาไปกินน้ำนะ น่าจะหมดแล้ว ค่ะสำหรับอันนี้นะคะ ก็จะเอากลับไปที่บ้านนะคะเอาไปไว้ขัดหม้อนะคะ ใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ ขัดหม้อก็ได้นะคะ ค่ะที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นต้นหญ้าหวานนะคะ ก็เอามาปลูกอีกแล้วนะคะ ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดบวบนะคะ ค่ะ อันนี้ได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเพาะปลูกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยเนาะ ยังไม่ทันได้ปลูกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็มีหลายคลิปเลยนะคะ ที่ทำเป็น2คลิป เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเกินไปนะคะ ก็ต้องตัดออกเป็น2คลิป ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่คอยรับชมมาโดยตลอดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ